สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ วิธีการตั้งค่าของ Alpine นะครับนะครับ Alpine รุ่นนะครับ Ia D แปดร้อย E นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องไทยนะครับ เป็นเครื่องไทยนะครับ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ pop-up เป็นจอในตัวนะครับ แต่เป็นเครื่องดินเดียวนะครับผม นี่นะครับนะครับ ตัวนี้จะเป็น sink ทองแดงนะครับ Pre-out สามชุดนะครับผม Pre-out สามชุดนี่นะฮะ แล้วก็จะมีนะครับอ่า เอ วี เอ็กซ์ in นะครับ แล้วก็มีสัญญาณภาพอ่าเราสามารถต่อเพิ่มกล้องหลังได้นะครับ แล้วก็มีสัญญาณเสียงหรือเราจะไปต่อ เกี่ยวกับพวกอ่า Wi-Fi box Apple เอ่อพวกเกี่ยวกับอ่าฟังก์ชันเสริมนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น aux นะครับ aux ของเขาช่อง aux ที่เราจะต่อฟังก์ชันอื่นเสริมนะครับ แล้วก็จะมีชุดอ่า aux aux out นะครับ ก็คือขาออกนะครับผมนี่นะฮะ ขาออกนะครับ ก็จะมีสามชุดนะครับ สัญญาณเสียงสัญญาณภาพนะครับผม นะครับ ตัวนี้ก็จะมี optic นะครับ มี optic นะครับ สามารถเล่นได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้ขาดอีกอย่างนึงผมยังไม่ได้บอกไปสองอย่างครับ อ่าต่อ iPod ได้นะครับ หัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ iPod นะครับ แล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็จะมีสายจะมีสายอีกเส้นนะครับ ต่อยาวขึ้นเพื่อเราจะได้ ใช้งานได้ง่ายนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้ต่อนะครับ เสียบ ยู เอส บี เข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมเปิด ยู เอส บี อยู่นะครับ นี่นะ กดตัวนี้นะครับ เปิดหน้าจอขึ้นมา นี่นะครับ นี่นะ ตอนนี้ ยู เอส บี นะครับผม ส่วนเราเปลี่ยนซอสนะฮะ นี่นะครับ เปลี่ยนซอสเรากดตัวนี้นะฮะ ดูนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ วิทยุ ซี ดี นะครับ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ที่เราบอกที่ผมได้กล่าวไว้เมื่อกี้นะครับ อ่า นี่นะครับ นี่เราเปิด ยู เอส บี อ่า เดี๋ยวเรามาฟังเพลง เลื่อนเพลงนะครับ ตัวนี้เป็นจอทัชสกรีนนะครับ นี่นะ ทัชสกรีนได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียง นะครับ เราสามารถอ่า ถ้าเราจะให้เล่นอยู่เพลงเดียวนะครับ กด นะครับ P หนึ่งทับสองนี่นะครับ นี่นะฮะแล้วกด วนกลับนะครับ ตอนนี้ก็จะเล่นแบบสุ่มนะครับ ตัวนี้นะฮะ ส่วนการตั้งค่านะครับ เรากดที่ซอสนะครับ กดที่ซอสนี่นะ
เปลี่ยนผัน เมื่อมาเจอเธอเก็บไปเพ้อจนใจไว้วัน
นี่นะฮะ กดลูกกุญแจนะครับ นี่นะฮะ Audio Setup แล้วก็ Display Setup นะครับ เรากดเข้าไปนะครับ ก็จะมี balance นะครับ balance ซ้ายขวา fader หน้าหลังนะครับ แล้วก็ sub เราสามารถปิดหรือเปิดได้นะครับผม
เมียรู้เมียจะต้อง
เอส พี เอฟ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็คือเกี่ยวกับ ตั้งค่า
ใจจริงเออ เก็บเธอไว้คงเป็นเรื่อง
ภาพ พวกนี้นั่นคืออ๋อตัวนี้เกี่ยวกับ ค่าตั้งตั้งค่าความถี่นะครับ นี่นะฮะ อันนี้ low pass ช่อง rear นะครับ
อกหัก ก็เพรา
นี่นะครับ
รักเมียยอมเสียเธอไป ทั้งที่ใจไม่
เป็นการตั้งค่าเสียงนะครับ ตั้งค่าเฮิร์ตนะครับ
ฉัน ทำเธอเจ็บ
นะครับ
เจ็บจน
ถ้าเรากดกลับนะครับ ให้กด return นะฮะ กดตัวอักษร return
เธอรู้ว่า
defeat defeat ก็คือเกี่ยวกับอ่าเราปล่อยเสียงระบบแฟลตๆออกมาจากเครื่องนะครับ โดยไม่ปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ว่ามี
ต่อไปกลับนะฮะ
ความรักเราจำต้อง
Display นะครับ
จาง
การตั้งค่าของหน้าจอนะครับ เหมือนว่า ถ้า เราไปเปิดตัวนี้นะฮะ คือเขาก็จะ ขึ้นไม่สุดนะครับ ให้ตั้งคำว่า close ไว้ นะครับ อันนี้เกี่ยวกับความเอียงของหน้าจอนะครับ อ่า นี่นะ ดูนะครับ นี่นะครับ กดอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ ถ้ากดตัวนี้ก็จะขึ้นไปนะฮะ
ยอมเสียเธอไป ทั้งที่ใจไม่ปรารถนา
นี่นะครับ อ่า สุดแล้วนะครับ ก็จะมีไม่เยอะครับ ตัวนี้ต้อง
เธอเจ็บ
การตั้งค่าก็จะมีไม่เยอะมากมาย ไม่ซับซ้อนนะครับ นี่นะฮะ กดปุ่ม volume นะครับ ก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือเราเลือกได้ซ้ายขวา อ่า นี่ด้านด้านขวานะครับ
ยอมรับ
ซ้าย
มีเจ้าของ
นี่ด้านซ้ายนะครับ
รักเราจำต้อง
ก็กดกลับ
จืดจาง ห่างหา
อันนี้จะเป็นหน้าหลัง
หากบุญมีพอ
front ตอนนี้ผมต่ออยู่ช่อง front นะครับ
ชาติหน้าขอรักเธอไม่นายเจอกันเมื่อสาย
ช่อง rear ไม่ได้ต่อนะฮะ นะครับ อ่า นี่ผมไม่ได้ต่อช่อง rear นะครับ ต่อช่อง front อยู่ ถ้าหากท่านใดนะครับ ที่เอาไปต่อระบบนะครับ เป็น tri-amp นะครับ อ่า ใช้ power นะครับสามตัวเราก็สามารถปล่อยสัญญาณขาออกได้สามจุดเลยนะครับผม อันนี้คือการตั้งค่าไฟฟ้านะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวนี้คือจะส่วนมากแล้วเราจะไปเน้นกันก็คือเกี่ยวกับ ต่อเสริมนะครับ ตัวนี้จะเป็นคู่
ยอมรับโดยดีว่า
match นะครับ เป็นคู่
มีเมียแล้
match กับ
ว
ดี เอส พี
รักเมียแน่
เอช แปดร้อย นะครับ เอช แปดร้อย เป็นคู่ match กันนะครับ
เปลี่ยนผันเมื่อมาเจอเธอ
แต่โดยลำพังแล้วตัวเขาเองนะครับตัวเขาเอง
ไม่เพ้อจนใจไว้วัน
เสียงก็
ลงเออ
ดีอยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็น
รัก
pre out สามจุดสี่โวลต์นะครับสี่โวลต์
บ้านอยู่ที่กลางใจ
ย้ำนะครับ
วันนี้มีใจแบ่งไปเป็นสอง เมียรู้เมียจะต้อง
นะครับ ตัวนี้ไม่มี
หัวใจ
time นะครับ ไม่มี time
เพียงไหน
ส่วนปุ่มด้านบนนะครับ
ลุ่มใจจริงเออ
เดี๋ยวให้ดูปุ่มด้านบนนะครับ
เก็บเธอไว้คงเป็นเรื่องใหญ่
อันนี้คือเราเก็บหน้าจอ
เมียคงจะเสียใจ
ส่วนปุ่มนี้นะครับ
ขอไกลเธอขอ
เหมือนว่าเราเปิดหน้าจอแต่เราให้เขาพับลงนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะครับ
ฉันต้อง
นี่ฮะเขาพับลงแต่เขาไม่เก็บ
อกหัก ก็เพราะรักเมีย
ไม่เก็บเข้าไว้ในเครื่องนะครับ พับลงแค่นี้นะฮะ
ยอมเสียเธอไป
ถ้าเราเปิด
ทั้งที่ใจไม่
นะฮะ นี่นะครับก็คือมาปกติ
ปรารถนา
ส่วนปุ่มต่อไปนะครับ
ฉัน
ปุ่มต่อไป
ทำเธอเจ็บ เจ็บจนมีน้ำตา อยากให้เธอรู้ว่า
ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้คือเกี่ยวกับถ้าหน้าจอดับนะครับ
ฉันช้ำอุราแค่ไหน
ให้เรากดปุ่มนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมตั้งค่าไว้คือโชว์หน้าจอตลอดนะครับผมปุ่มนี้นะฮะ
ยอมรับโดยดีว่า มีเจ้าของ ความรักเราจำต้อง
ส่วนต่อไปเดี๋ยวเรามาดูปุ่มนี้กัน ว่าเขาให้ทำอะไร
จืดจาง ห่างหาย หากบุญมีพอ
อ่าแตะทีเดียวแล้ว แตะแล้วปล่อยนะครับ
ชาติหน้าขอรักเธอไม่นายเจอกันเมื่อสายไป
นี่นะฮะ ปุ่มนี้คือเกี่ยวกับเราเลือก
ครั้งที่ใจรั
นะครับ
กกัน
ว่าเราจะเล่นอะไรนะครับผม นี่นะครับ
ฉัน
ปุ่มนี้นะครับ
ต้อง อกหัก
ตัวนี้นะครับผม
ก็
นะฮะ
เพราะรักเมีย
มีไม่เยอะครับ มีแค่นี้
ยอมเสียเธอไป
นะครับ เสียงดีมากนะครับตัวนี้เป็นสภาพมือสองแต่สภาพใหม่มากนะครับเพราะลูกค้า
ดังที่ใจไม่ ปรารถนา ฉันทำเธอเจ็บ
ได้ซื้อไป ใช้เดือนเดียวแล้วก็เปลี่ยน
เจ็บ จนมีน้ำตา
เปลี่ยนใหม่เล่นไปเล่น
อยากให้เธอรู้ว่า
รุ่นที่เขา เล่นได้เยอะกว่านี้นะครับเปลี่ยนระบบใหม่นะครับ สวยนะครับเครื่องสวยนะครับ สวยมากนะครับ สำหรับอ่าฮะอ่าท่านใดที่ยังสงสัยนะครับ ในการเล่นของเขานะครับ ว่าทำอะไรได้อีกนะครับให้ติดต่อมาที่นะครับ เบอร์เบอร์โทรนะครับ ผมจ่ายุทธนะครับจ่ายุทธบ้านฉางหรือจ่ายุทธ ราศีสิงห์นะครับตามหน้า Facebook นะครับเบอร์โทรนะเบอร์โทรศูนย์ หก ห้า หก สี่ เก้า สี่ สอง ห้า สามนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับศูนย์ หก ห้า หก สี่ เก้า สี่ สอง ห้า สามนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรเยอะมากนะครับผม นะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจก็ให้โทรมาสอบถามได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ นะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่าน